กลับมาอีกแล้วกลับมาคนเดิมกับรายการ Aksorn on Learn กับคุณครูนิวลูกกับการเรียนของภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คราวนี้เป็นสาระสุดท้ายแล้ว เราจะต้องจากกันแล้วนะเสียดายไหมลูกไม่ต้องเสียดายนะลูกนะหนูสามารถเปิดย้อนดูคลิปเก่าๆของคุณครูได้นะลูกนะโดยสาระนี้เป็นสาระที่ 5 เป็นวรรณคดีและวรรณกรรมโดยเรื่องแรกที่คุณครูจะมาสอนทุกคนเตรียมตัวลูก คุณครูจะพานักเรียนนั่งเครื่อง Time Machine รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวคุณครูจะย้อนเวลาพวกเราลูกไปในสมัยแรกของประเทศไทยเราที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ นั่นคือสมัยสุโขทัยกับเรื่องศิลาจารึกหลักที่ 1 ซึ่งศิลาจารึกนี้เป็นผลงานของ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อเรื่องของหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะลูกเรามาดูความเป็นไปความเป็นมาของหลักศิลาจารึกกันก่อนนะว่าค้นพบอย่างไรใครเป็นผู้ค้นพบ แล้วมีการแปลมีการแต่งมีการประพันธ์เพิ่มเติมโดยใครบ้างนะครับ ดูตามสไลด์เลยลูกความเป็นมานะหลักศิลาจารึกหลักที่ 1 นี้นะค้นพบ นะในปีพุทธศักราช 2376 ค้นพบโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ขณะนั้นลูกท่านยังผนวดอยู่นะลูกนะ และท่านก็ได้เดินธุดงค์ลูกไปที่หัวเมืองฝ่ายเหนือ หลักศิลาจารึกไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะลูกนะ ดังนั้นหลักศิลาจารึกยังคงตั้งอยู่ที่เดิมที่สุโขทัยอยู่ในป่าอยู่ในรกอยู่ในพงเหมือนเดิมนะลูกนะ และรัชกาลที่ 4 ที่ยังทรงผนวดอยู่เนี่ยท่านได้ธุดงค์แล้วไปค้นพบโดยนอกจากจะพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงแล้วนะลูกนะ ท่านยังพบกับหลักศิลาจารึกอีกหลักหนึ่งก็คือจารึกพระมหาธรรมราชาที่ 2 หรือจารึกของพระยาลิไทยนะลูกนะ และได้พบพระแท่นอีกหนึ่งพระแท่นลูกคือพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ซึ่งก็คือพระแท่นมนังคศิลาบาท ถ้านักเรียนเจอพระแท่นมนังคศิลาอาสน์และพระแท่นมนังคศิลาบาทสองพระแท่นนี้คือชื่อเดียวกันนะลูกนะ เมื่อรัชกาลที่ 4 ลูกได้พบหลักศิลาจารึกทั้งสองหลัก ได้พบกับพระแท่นมนังคศิลาอาสน์แล้ว ท่านก็ได้ยกทั้งพระแท่นยกทั้งศิลาจารึกลูกกลับมาที่กรุงเทพนะ แล้วก็ได้ทรงใช้เวลาในการแกะในการแปลจารึกของหินนั้น โดยมีศาสตราจารย์ยอสเซเดชาวฝรั่งเศส และมีอาจารย์ฉ่ำทองคำวันช่วยแปลและเพิ่มเติมข้อความที่ยังคงขาดอยู่บูรณ์นะลูกนะ ทีนี้ต่อมาเรามาดู ลักษณะของศิลาจารึกลูกศิลาแปลว่าหินดังนั้นศิลาจารึกก็คือแท่งหินสี่เหลี่ยมที่มียอดปลายแหลมมนมีความสูง1เมตร11เซนติเมตรหรือ111เซนติเมตรมีความกว้าง35เซนติเมตรจารึกทั้งหมด4ด้านโดยด้านที่1และด้านที่2จะจารึกทั้งสิ้น35บรรทัดด้านที่3และด้านที่4จะบันทึก27บรรทัดรวมทั้ง4ด้านลูกมีการบันทึกทั้งสิ้น124บรรทัดโดยจะจารึกเป็นร้อยแก้วแต่การร้อยแก้วนั้นก็มีการสัมผัสคล้องจองกันนะลูกนะเนื้อเรื่องโดยย่อลูก4ด้านนี้นะลูกนะก็จะมีเนื้อเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน3ตอนด้วยกันลูกตอนที่1เป็นด้านที่1บรรทัดที่1ถึง18เป็นการกล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชวีรกรรมและที่มาของชื่อว่ารามคำแหง แสดงว่าพ่อขุนรามคำแหงตอนแรกพระองค์ไม่ได้ชื่อว่าพ่อขุนรามคำแหงนะลูกนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ไปที่มาของชื่อพระองค์นั้นเป็นอย่างไรนะครับต่อมาลูกตอนที่1นะด้านที่1ได้พูดถึงเรื่องอะไรอีกพูดถึงเรื่องของความกตัญญูของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและอันสุดท้ายลูกในตอนที่1นะครับได้กล่าวถึงสภาพบ้านเมืองสุโขทัย ย้ายมาที่ตอนที่2ลูกจะอยู่ด้านที่1ตั้งแต่บรรทัดที่18ถึงด้านที่2ได้กล่าวถึงอุปนิสัยและขนบธรรมเนียมประเพณีของคนสุโขทัยพูดถึงการสร้างวัดพระศรีมหาธาตุพูดถึงการสร้างพระแท่นมนังคศิลาอาสน์และมีการพูดถึงมีการกล่าวถึงการประดิษฐ์อักษรไทย และตอนที่3เป็นด้านที่3บรรทัดที่12ถึงด้านที่4เป็นการกล่าวสรรเสริญพระเกียรติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพูดถึงความยิ่งใหญ่ของสุโขทัยลูกว่าเรามีการขยายอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยเพียงใดโดยทีนี้มีการวิเคราะห์กันลูกมีการตีความกันว่าตอนที่1นี้นะลูกนะพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้พระราชนิพนธ์เองส่วนตอนอื่นๆมีผู้ประพันธ์ต่อดูจากอะไรนะลูกนะดูจากสรรพนามที่ใช้ในการจารึกถ้าเป็นตอนที่1ลูก การจารึกจะจารึกแทนตัวผู้จารึกว่ากูอันนี้คุณครูไม่ได้หยาบคายนะลูกนะแต่เป็นภาษาที่ใช้กันในยุคสมัยนั้นนะในตอนที่1นะลูกนะท่านแทนผู้เขียนด้วยคำว่ากูส่วนตอนที่2และตอนที่3เนี่ยจะเป็นการใช้คำว่าพระองค์หรือเป็นการพูดว่าพ่อขุนดังนั้นเขาจึงสันนิษฐานกันว่าตอนที่1เนี่ยพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้พระราชนิพนธ์เองส่วนตอนที่3และตอนที่4ขออภัยครับตอนที่2และตอนที่3มีผู้ประพันธ์ต่อจากพระองค์คราวนี้นะครับนักเรียนเรามาดูเนื้อเรื่องซึ่งคุณครูยกตัวอย่างมาบางส่วนนะลูกนะว่าในเรื่องของหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงได้กล่าวอะไรไว้บ้างอันแรกเลยลูกพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อ่านไปพร้อมครูเลยลูก พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมือง ตูพี่น้องท้องเดียว5คน ผู้ชาย3ผู้หญิงโสง พี่เผือผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็ก อันนี้เป็นการกล่าวถึงครอบครัวของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชลูกว่าท่านมีพระราชบิดาหรือมีคุณพ่อที่ชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตมีพระราชมารดาหรือคุณแม่ชื่อว่านางเสืองจำนวนพี่น้องรวมตัวของพ่อขุนรามคำแหงด้วยมีทั้งสิ้น5คนด้วยกันเป็นผู้ชายกี่คนลูกเอาเร็วๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นผู้ชาย3คน และเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงกี่คนลูก2คนหนูจะสังเกตได้นะลูกนะว่าการสะกดคำการออกเสียงอาจจะแตกต่างจากปัจจุบันนี่คือย้อนไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะลูกนะทีนี้ ครอบครัวมีพี่น้อง5คนก็จริงแต่ก็ไม่ได้อยู่ครบ5คนลูกเพราะยังไงลูกเพราะพ่อขุนรามคำแหงจารึกไว้ว่าพี่เผื่อผู้อ้ายตายจากเผือเตรียมแต่ยังเล็กคือมีพี่ชายคนหนึ่งของพระองค์ทำไมลูกสิ้นไปหรือตายไปตั้งแต่ที่พ่อขุนรามยังคงเป็นเด็กอยู่นะลูกนะอันนี้คือตัวอย่างอันแรกคือกล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชด้านของครอบครัวมาดูตัวอย่างเรื่องอันที่สองลูกที่ไปที่มาของพระนามรามคำแหง อ่านไปพร้อมกันนะลูกนะเมื่อกูขึ้นได้ ขออภัยครับเมื่อกูขึ้นใหญ่ได้19เข้าขุนสามชนเจ้าเมืองชอดมาท่อเมืองตาก พ่อกูไปรบขุนสามชนหัวซ้ายขุนสามชนขับมาหัวขวา ขุนสามชนเกลื่อนเข้าไพร่ฟ้าหน้าใสพ่อกูหนียะย่ายพ่ายจะแจ้นกูบ่หนีกูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชนตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้ขุนสามชนพ่ายหนีพ่อกูจึงขึ้นชื่อกูชื่อพระรามคำแหงเพื่อกูพุ่งช้างขุนสามชน เห็นภาพไหมลูกเริ่มมีการพูดถึงบุคคลที่3เริ่มมีการพูดถึงการขี่ช้างมารบกันใช่แล้วลูกเมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีชนมายุได้19เข้าก็คือ19ปี19พรรษา เมืองสุโขทัยของเราลูกได้เกิดการรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดนะแล้วด้วยความเก่งกล้าสามารถความกล้าหาญของพ่อขุนรามคำแหงลูก ท่านเลยได้ชื่อว่ารามคำแหงมาเป็นชื่อของพระองค์แต่ก่อนพ่อขุนรามคำแหงชื่อว่าพระรามราชนะลูกนะพอผ่านเหตุการณ์รบกับขุนสามชนท่านจึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นรามคำแหงคำแหงจึงแปลว่ากล้าหาญนั่นเอง เนื้อเรื่องต่อมานะครับที่น่าสนใจและครูยกมาให้นักเรียนได้ดูกันนะครับนั่นคือสภาพบ้านเมืองของสุโขทัยเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสภาพบ้านเมืองในสมัยสุโขทัยกับสภาพบ้านเมืองในปัจจุบันนี้มีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไรพร้อมหรือยังลูกไปเราไปดูด้วยกันนะลูกนะสภาพบ้านเมืองสุโขทัยเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเจ้าเมืองบ่อเอาจักกอบในไพร่ลู่ทางเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครจักใคร่ค้าช้างค้าใครจักใคร่ค้าม้าค้าใครใคร่จักค้าเงินค้าทองค้านักเรียนลูกก่อนที่คุณครูจะไปอธิบายในเรื่องของสภาพบ้านเมืองสุโขทัยอย่างที่ครูกล่าวไปเมื่อตอนต้นคลิปลูกที่บอกว่า ตอนที่1เป็นพ่อขุนรามคำแหงพระราชนิพนธ์เองหนูจะเห็นได้เลยจากตอนที่กล่าวถึงพระราชประวัติเห็นไหมพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตจำได้ใช่ไหมลูกแต่พอมาเป็นด้านนี้เห็นไหม ใช้เป็นพระนามของพ่อขุนรามคำแหงแทนเมื่อชั่วพ่อขุนรามคำแหงเห็นไหมลูกนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเป็นข้อยืนยันได้ว่าช่วงที่ 2 และช่วงที่3เนี่ยเป็นช่วงที่มีคนประพันธ์ต่อจากพ่อขุนรามคำแหงอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในสมัยสุโขทัยนะครับเมืองสุโขทัยนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร เห็นไหมคุณครูขีดเส้นเน้นไว้แล้วในน้ำมีปลาในนามีข้าวมองไปในแหล่งน้ำก็พบกับปลามองไปในนาก็เจอกับรวงข้าวแปลว่าอะไรลูกแปลว่าแผ่นดินสุโขทัยนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก เต็มไปด้วยอาหารเต็มไปด้วยข้าวปลานะลูกนะและ การค้าในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงหรือในสมัยสุโขทัยเจ้าเมืองบ่อเอาจะกอบแปลว่าอะไรลูกแปลว่าเจ้าเมืองไม่เก็บภาษีประชาชนลูกนั่นคือใครขายได้เท่าไหร่ก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองได้เต็มที่ดังนั้นถ้าใครอยากจะขายของเห็นไหมก็จะได้กำไรอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยดังนั้นใครอยากจะขายอะไรก็ขายจูงวัวจูง ม้านะลูกนะไปขายอะไรบ้างลูกใครใคร่ค้าช้างค้าเห็นไหมใครจะขายช้างขายใครจะขายม้าขายใครจะขายเงินขายทองก็ขายดังนั้นนอกจากสุโขทัยจะเป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วนะลูกนะยังมีความอิสระด้านการค้าอีก คราวนี้เรามาดูเรื่องต่อไปลูกนี่เลยไฮไลท์ของเรื่องนี้เลยการประดิษฐ์อักษรไทยเพราะอย่างที่เรารู้กันดีลูกว่าสุโขทัยเป็นยุคประวัติศาสตร์ยุคแรกของไทยเราเป็นยุคที่มีการ เขียนมีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาที่เรียกว่าลายสือไทยเรามาดูกันลูกว่าท่านกล่าวไว้ว่าอย่างไร เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี 1205 ศกปีมะแม่พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจแลใส่ลายสือไทยนี้ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อผู้ขุนนั้นใส่ไว้ ขออภัยนะครับ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ แปลว่าอะไรลูกแปลว่าเมื่อก่อนหน้านี้ทำไมลูกลายสือไทยไม่มี เพิ่งมามีในปี 1205 ปีมะแม่โดยพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้คิดเป็นผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยนี้เป็นการยืนยันลูกว่าสุโขทัยของเรานี้มีการประดิษฐ์อักษรไทยอย่างเป็นทางการ เป็นไงบ้างลูกเราได้ย้อนเวลากลับไปตั้งกี่ร้อยปีเห็นไหมการศึกษาวรรณคดีนอกจากเราจะได้เรียนรู้เรื่องของภาษาเรียนรู้เรื่องของวรรณศิลป์แล้วเรายังเห็นสภาพบ้านเมืองเรายังเห็นวิถีชีวิตของผู้คนก่อนที่เราจะเกิดตั้งนานเนี่ยเห็นไหมลูกนอกจากนี้นะลูกนะยังมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุโขทัยอีกไม่ว่าจะเป็นความกตัญญูกตเวทีของพ่อขุนรามคำแหงที่มีต่อผู้มีพระคุณอันนี้คุณครูแอบให้คำถามนักเรียนไว้นะลูกนะว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยหาหมากส้มหมากหวานลองไปดูสิลูกว่าหมากส้มหมากหวานเนี่ยใช่หมากที่ผู้สูงอายุรับประทานหรือเปล่าแล้วส้มเนี่ยใช่ส้มที่เป็นผลส้มที่มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆหรือเปล่าหนูลองไปอ่านแล้วลองวิเคราะห์ดูนะลูกนะในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมเล่มสีม่วงๆเล่มที่เราก็คุ้นเคยกันดีนะลูกนะแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเราจะมาคุยกันแล้วเราจะมาแลกเปลี่ยนกันนอกจากเนื้อหาอื่นๆแล้วนะลูกนะในหนังสือยังมีการกล่าวถึงคุณค่าด้านคำประพันธ์คุณค่าด้านสังคมนะแล้วก็ยังมีข้อคิดดีๆนะลูกนะที่จะทำให้เราเห็นความสำคัญของลายสือไทยเห็นความสำคัญของภาษาไทยเพราะถ้าไม่มีลายสือไทยปัจจุบันนี้เราก็จะไม่มีตัวหนังสือใช้ไม่มีตัวหนังสือเป็นของตัวเองไม่มีเอกลักษณ์ที่ชื่อว่าพยัญชนะไทย คลิปหน้าคุณครูจะพาไปเที่ยวไหนคลิปหน้าคุณครูจะพาไปไหนโปรดติดตามคลิปต่อไปได้เลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education